นี่คือบรรยากาศการลงทะเบียนเข้าร่วมงาน รวมใจพี่น้อง นักรบไทยทุกหมู่เหล่า นะครับ พี่น้องก็จะเห็นว่ามี ทหารผ่านศึกจากหลายพื้นที่ นะครับ เข้ามายืนเรียงแถวกันเพื่อ ลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะครับ ขอโทษครับมาจากไหนนี่
แม่วางครับแม่วางเดียว
อ๋อมาจากแม่วางอยู่ในพื้นที่ นะครับโอ้สุดยอดมีแต่คนหล่อๆนะครับ ทหารผ่านศึกทั้งนั้นครับ อันนี้มาจากไหนพี่
มา พื้นที่นะครับ
อ๋ออยู่ในพื้นที่แม่วางเหมือนกันแปลว่าทหารผ่านศึกในพื้นที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับนี่ มาจากไหนเนี่ย
ส่วนหนึ่งของประเทศไทยสูงสุดในประเทศไทยครับผม
มองไหนเนาะ
ง่วง เวียงแหงครับผมจังหวัดเชียงใหม่สูงสุดแล้วครับผมใกล้ชายแดนครับผมเหมือนกันนะครับ
เวียงแหงอ้าวแล้วพี่ครับ ครับโอ้สุดยอดครับ แล้วพี่อสม เป็นยังไงบ้างเจ้าของพื้นที่
รู้สึกดีใจ
กลัวไหมกลัวโควิดไหม
กลัวแต่ดีใจมาก
ครับโอ้สุดยอด นะครับ ส่วนตัวของผมแอดมินนะครับ ผมมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หากพี่น้อง เคยฟังเรื่องเล่าจากนักรบนะครับ นนท์นาวินตัวเป็นๆนะครับ ผมนี่แหละครับ <laughs> นะครับเป็นยูทูบเบอร์สายทหาร นะครับ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็จะรู้จักนั่นเห็นไหมสวัสดีครับ มาจากไหนนี่สวัสดีพี่นนท์นี่ โอ้เจ้าของพื้นที่
กรุงเทพ
โอ้กรุงเทพก็มา
สภาก็ไป
โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดจริงๆนะครับ งานนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีพี่น้อง ประชาชนนะครับ ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยกำลังชมอยู่ นะครับ สุดยอดครับก็ขอบคุณพี่น้องอสมเจ้าของพื้นที่ที่ให้ความอนุเคราะห์มาช่วยเหลือนะครับ ช่วยเขาเรียกว่ามาอำนวยความสะดวกในการตรวจโควิดเนาะ
ครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับ